งเลยหล่อจังเลย หล่อจังเลย ไปไปนก นก นก ออกมาหน่อย ไปสวยจัง ไปสวย จังเลย ไป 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 ไปนกไป ไปไป โอ้โห ไปแล้ว โอ้อยากไปทางนู้นน่ะ ไปเลยไปไหม ไปไหม ไปทางนู้นไหม ไปไหมเราไปทางนู้นไหม ฮะเร็วอะไร เราต้องไปอยู่นะไม่ไปตอนนี้ไปไม่ได้แล้ว เราต้องไปตอนนี้ไปตะโกนนะ เราไม่ไปดูเนื้อข้างหน้า เรียกทั้งสองคนค่ะ
ครับผมนะครับก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณ Nine Entertain Award ด้วยนะครับผมที่ให้เกียรติได้ให้นุ๊กปายมี รายชื่อเข้าชิงในครั้งนี้นะครับผมแล้วก็ คืออยากจะบอกว่า ตื่นเต้นกว่าอยู่บนเวทีคอนเสิร์ตครับทุกคนครับ
อายค่ะ
ก่อนอื่นก็ขอบคุณ Nine Entertain ด้วยนะครับที่ให้โอกาส เด็กทั้งสองคนได้มาอยู่บนพรมสีม่วงแห่งนี้ ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกคนที่คอยสนับสนุนพวกเราเสมอนะครับ ถ้าวันนี้เราอาจจะไม่ได้รางวัลกลับบ้านแต่ดีใจที่ได้เจอทุกคนในวันนี้นะคะ
สุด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 บอกเลย รางวัลขวัญใจมหาชนล้นมากแต่ละคนไม่เกี่ยงเกี่ยงกันเลยทุกคู่
ออกค่ะเราไปแล้วค่ะเรา
นะครับ ถ้าวันนี้เราอาจจะไม่ได้รางวัลกลับบ้านแต่ดีใจที่ได้เจอทุกคนในวันนี้นะคะ
ขอบคุณทั้งสองคนมากๆเลยนะคะ อยากให้เจอแฟนๆได้เลยเชิญค่ะขอบคุณค่ะ
ป่านี่เขาสุดยอดจริงๆอ่ะ
สุดๆสุดๆบอกเลยว่า พี่ดังนี่เจอกี่ปีก็เหมือนเดิม จริงคือจำได้ว่าตอนเด็กๆก็คือฟังเพลงพี่ดังมา
โอเคประมาณกี่ปีอะ
อุ้ย กี่ปีเหมือนกันค่ะแต่ว่าเหมือนเดิมเป๊ะเลยทำยังไงคะเนี่ย
ดูดีขึ้น
สุดยอดคนเก่งของพี่
อุ้ยดีขึ้นกว่าเดิมอีก
น้องปายขอที่นั่ง ไป
ค่ะ
โอเคไหมทุกคน
ทานอาหารด้วยนะทานเป็นประโยชน์
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ก็จะช่วยในเรื่องของการให้ดู วัยรุ่น
สุขภาพดีวัยรุ่นอ๋อ
ใช่
อ่อนเยาว์มากขึ้นแล้วก็ดูดีขึ้น
แบบนี้ด้วย
สวัสดีขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมฮะขอบคุณนะครับ
เรื่อยๆ ใช่ค่ะพี่ดัง
ค่ะ
ฮะก็
เอาวันนี้มา
โอเค
จะบอกว่าเป็นแฟนรายการของ
ร่วม ค่ะ
รายการนายเทนอยู่แล้ว
เนาะ
นะครับแล้วก็
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
จำได้เลยว่าแบบทุกๆสมัยก่อน ทุกๆงาน MV นะฮะทาง
ค่ะ
นายเทนก็จะมา ตามกองเราแล้วก็มาทำข่าว
ใช่
ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ
อุ้ยขอบคุณพี่ดังมากๆขอบคุณพี่ดังมากกว่า
ต้องขอบคุณพี่ดังมากกว่าที่ให้เราไปกองแล้วก็ที่มาร่วมเดินพรมม่วงของเรา
ใช่แล้ว วันนี้มาร่วมงานของเรา วันนี้ก็คือ costume จัดเต็มนะคะเครื่องประดับนี่คือแวววาวมากเลยดิฉันชอบมาก
เอาละฮะนิดนึงว่าทำมันก็ ใส่ก็
นิดนึงไม่ติดมา
ตามลุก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 
แหมมางาน ที่สำคัญ
อวอร์ดทั้งทีใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ขอบคุณมากๆค่ะ
แล้วก็วันนี้ก็อาจจะตื่นเต้นเล็กน้อยนะฮะทำอะไรผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยไว้ที่นี้ด้วย
ไม่เป็นไรเลย
ไม่
นะครับผม
ค่ะเดี๋ยวให้พี่ดังทักทายแฟนๆระหว่างทางแล้วก็เดินพรมม่วงของเราขอบคุณ
เลย ค่ะ
แล้วก็เป็นรุ่น
ที่มาร่วมกับเราด้วย
ที่โตกว่าดังใช่ไหมฮะ
ใช่
ใช่
สวัสดีนะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
พี่พี่พี่แฟนคลับพี่พี่
ค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะพี่ดังสวัสดีค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะพี่ดัง ค่ะ วันนี้เรามาเป็นแบบครอบครัวเออ่
ใช่นี
ค่ะ
ทุกคนดู
ค่ะต่อไปนะคะเป็นซีรีส์ Time the Series ค่ะ Time the Series สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอุ้ยตายแล้วมากันหลายคนแล้วยิ้มหวานกันมาแต่ไกลเลยอะ
น่ารักมากเลยอ่ะครอบค่รัวแม่
ใช
ชื่นใจอีกแล้วอ่ะพี่ขอตัวแทน
จูนอ่ะขอถ่ายรูปน้องอ่ะ